สวัสดีครับผมพบกับหนุ่มแบงก์อยากทำอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มีโปรเจกต์ที่น่าสนใจนะครับในการเรียนรู้เรานะครับ โปรเจกต์ตัวนี้คือโปรเจกต์ส่งค่าเซ็นเซอร์นะครับ ผ่าน ตัวบลูทูธนะครับ ตัวบลูทูธ แล้วก็มาโชว์บนจอมือถือตัวนี้นะครับ ซึ่ง ในตัวอย่างเนี่ยผมก็จะส่งค่า อุณหภูมิที่วัดได้นะครับ ส่งมาโชว์บนมือถือนะครับ เดี๋ยวหลักการทำงานเป็นยังไง เดี๋ยวไปชมตัวอย่างดูนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะต่อ มือถือก่อนกับบลูทูธก่อนนะครับ
เครื่องวัดอุณหภูมิพร้อมค่ะ
พอเชื่อมต่อเสร็จก็จะมีเสียงขึ้นมานะครับ ถ้าเราเอาเซ็นเซอร์ผ่านเซ็นเซอร์นะครับ
ผ่านค่ะ
เห็นไหมฮะ ตัวสีเขียวก็จะขึ้นนะครับ ตัวสีเขียวก็จะขึ้น มองดีๆนะครับ
ผ่านค่ะ ผ่านค่ะ
นะครับ ถ้า อุณหภูมิร้อนก็จะเป็นสีแดงไม่ผ่านนะครับ เดี๋ยววิธีการอุปกรณ์มีอะไรบ้าง ไปรับชมกันเลยครับผม ครับผมอุปกรณ์ที่ใช้นะครับแน่นอนละครับก็คือ 1 ตัวมือถือนะครับ 2 ก็จะเป็นบอร์ด Arduino นะครับ R3 Uno R3 นะครับ แล้วก็จะมีตัวโมดูลของ Bluetooth นะครับ 2 ตัวแล้วนะครับ นี่ผมใช้ชิวนะครับ ผมใช้ชิวของ V5 นะครับของ Arduino R3 นะครับ ตัวที่ 4 ก็จะเป็นตัวนี้ฮะตัวเซ็นเซอร์จับความเคลื่อนไหวนะครับ รุ่น D18 อะไรจำไม่ได้ E18 นะครับเดี๋ยวขึ้นอุปกรณ์ให้ดูนะครับ แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมินะครับ อันนี้ตัวเป็น MLX 90614 DCI นะครับ อันนี้จะวัดระยะได้ 50 เซนติเมตรนะครับ อุปกรณ์มีแค่นี้นะครับ โดยสายของ ตัว วัดความเคลื่อนไหวก็จะมาต่อที่ D2 นะครับได้ตัว 2 นะครับ ตัว pin 2 นะครับ ตัว อุปกรณ์จับ เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิก็จะมาต่อที่ A4 A5 นะครับ แล้วก็บลูทูธก็จะมาต่อที่ D8 D9 ไอตัว 8 ตัว 9 นะครับ pin 8 pin 9 นะครับ แค่นั้นเอง ส่วนมือถือเนี่ย ก็ใช้ Kodular นะครับในการเขียนรับค่าจากบลูทูธนะครับ เอาละครับหลังจากที่เรา ต่อ Arduino ต่ออุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เราเปิด โปรแกรม Arduino IDE ขึ้นมานะครับ ก็เปิดไฟล์ที่ชื่อว่า COVID Bluetooth นะครับ ไฟล์ตัวนี้ผมจะแปะไว้ใต้ลิงก์นะครับ ก็นำมาใช้ได้เลยนะครับ พอเราเปิดขึ้นมานะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับในตัวโปรแกรมนะครับ ก็จะมีการ กำหนดขาของบลูทูธนะครับ RX คือขา 8 ขา TX คือขา 9 นะครับ กำหนดค่า float x ไว้นะครับ เพื่อรองรับ ตัวอ่านค่าของอุณหภูมิกำหนดตัวเซนเซอร์จับความเคลื่อนไหวเป็นเซนเซอร์ 2 นะครับ pin 2 นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ โปรแกรมมีแค่นี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราเลือกนะครับ บอร์ดให้ถูกต้องนะครับ บอร์ดที่ใช้คือบอร์ด Arduino Uno นะครับ หรือใครใช้บอร์ดของ Arduino Nano ก็เลือกให้ถูกต้องนะครับ ใช้บอร์ดตัวไหนก็ได้นะครับ Uno หรือ Nano ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็เลือกพอร์ตนะครับ พอร์ตที่เราเสียบ Arduino ไว้ครับ มันจะขึ้น เป็น COM อะไรก็แล้วแต่นะครับ ผมไม่ได้เสียบนะครับ มันเลยไม่ขึ้นนะครับ พอเลือกเสร็จ 2 อย่างนี้เสร็จนะครับ ก็กดอัปโหลดได้เลยนะครับ หลังจากที่อัปโหลดโปรแกรมเข้าไปในบอร์ด Arduino เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เปิดเว็บไซต์ขึ้นมานะครับ แล้วก็เปิดเว็บ Creator Kodular ขึ้นมานะครับ จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เรา Import Project นะครับ Import Project ที่ผมแปะไว้ใต้คลิปเหมือนกันนะครับ จะเป็น ไฟล์ AIA นะครับ AIA เดี๋ยวนะชื่อไฟล์ว่าอะไรนะครับ ผมจะแปะไว้ใต้คลิปนะครับ2ไฟล์ก็คือไฟล์ของ Arduino กับไฟล์ของ .aia สำหรับเขียนโปรแกรมบนมือถือนะครับ นี่ครับเป็นไฟล์ที่ชื่อตัวนี้ Bluetooth MLX 9061 .aia นะครับ พอเรา import เข้ามาเสร็จปุ๊บ อันนี้ผมไม่ import นะ ผม cancel ไปก่อน ผม import มาแล้วนะครับ ก็จะได้ไฟล์ที่ชื่อตัวนี้นะครับ Bluetooth MLX 90614 นะครับ ให้เราเปิดเข้าไปนะครับ ใน Kodular เนี่ยมันก็จะมีอยู่ 2 หลักใหญ่ๆ ก็คือหลักแรกคือหลักการออกแบบ interface หรือ หน้าตาในการที่จะติดต่อกับผู้ใช้นะครับ หน้าตาก็ไม่มีอะไรมากแค่นี้นะครับ ใครจะแก้ไข ใครจะเปลี่ยนสี ใครจะเปลี่ยนอะไรก็ได้เลยนะครับ ไม่ห่วงไม่ห้ามกันนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือบล็อกนะครับ บล็อกก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นบล็อกที่ผม เขียนไว้ให้แล้วนะครับ เป็นบล็อกในการอ่านค่าบลูทูธจาก Arduino มาโชว์ในโปรแกรมนะครับ ใครจะปรับแต่งอะไรก็ตามสบายนะครับ ไม่ได้ห่วงห้ามกันอะไรนะครับ หลังจากนั้นนะครับ หลังจากที่เราปรับแต่งเป็นที่พอใจเรียบร้อยแล้วก็ให้กด Export นะครับ Export เป็นไฟล์ APK นะครับ เพื่อ ที่จะนำไฟล์ตัวนี้นะครับ ไปติดตั้งบนมือถือของเรานะครับ เดี๋ยวเราสักครู่นะครับเราสักครู่ให้มัน gen โค้ดขึ้นมาก่อนนะครับ ให้มัน build โค้ดขึ้นมานะครับ เป็น .apk นะครับ ได้แล้วครับ เสร็จแล้วเราก็กดดาวน์โหลดเลยนะครับ พอกดดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บไฟล์ APK เนี่ยฮะตัวนี้มันก็จะแปลงไฟล์เป็นไฟล์ APK ตัวเนี้ย ไฟล์นี้แหละครับที่เราจะนำไปติดตั้งบนมือถือของเรานะครับ ก็เป็นอันเสร็จ นะครับ เรียบร้อยนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ หวังว่าคลิปคงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ